ผู้หญิงแจ้งถูกลักพาตัวและข่มขืนนานถึง ห้า อาทิตย์ที่อลาสก้า นายแดเนียล โซโลวิกถูกจับในข้อหาลักพาตัวและข่มขืนหญิงสาวคนหนึ่งนานถึง ห้า อาทิตย์ ผู้เสียหายกล่าวว่านายเซโลวิกได้รับเธอจากสนามบินแฟร์แบงค์ที่อลาสก้า จากนั้นได้ต่อยและข่มขืนเธอ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือผู้เสียหายได้สมยอมเข้าพักที่โรงแรมแฟร์แบงค์กับนายเซโลวิก และได้ขึ้นเครื่องบินส่วนตัวไปยังบ้านพักของนายเซโลวิกใกล้กับน้ำพุร้อนแมนลี่เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม แต่ผู้เสียหายกลับกล่าวว่าเขาได้ทุบตีเธอด้วยเข็มขัดไฟฉาย รวมทั้งเตะต่อยและกัดเธอ ทั้งระบุว่านายเซโลวิกได้มัดและข่มขืนเธอวันละ สองถึงหก ครั้ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยาถึง แปด พฤศจิกายน โดยนายเซโลวิกได้มัดเธอไว้เพื่อป้องกันการหลบหนี แต่ว่าเธอกลับสามารถส่งข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เพื่อขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของเธอ นายเซโลวิกยังถูกกล่าวหาว่าใช้มีดกรีดทำร้ายใบหน้าของผู้เสียหาย เธอกล่าวว่าหน่วยกู้ภัยมาช่วยเธอในขณะที่นายเซโลวิกกำลังข่มขืนกระทำชำเราเมื่อเช้าวันอังคารเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่ง ทั้งผู้เสียหายและนายเซโลวิกถูกนำตัวไปยังโรงพยาบาลแฟร์แบงค์ จากนั้นผู้เสียหายได้แจ้งความกล่าวหานายเซโลวิก นายเซโลวิกเคยตกเป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืนมาก่อนเมื่อปี สองพันสี่ แต่ว่าไม่ถูกดำเนินคดี